สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวทะเลนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ อำเภอมุรากามินะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ แวะข้างทางนะคะ ก็เลยพาให้ทุกคนดูชมบรรยากาศ ทะเลสวยๆงามๆที่อำเภอมุรากามินะคะทุกคน ทะเลสวยงามแดดดีนะคะ แดดดีเมื่อวานนี้ก็แดดดีนะคะทุกคน นะคะ พาทุกคนชมบรรยากาศทะเลญี่ปุ่นนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาชม ทะเล มุรากามินะคะ มุรากามิเซนามิเรียกได้สองชื่อเลยนะคะ อยู่ที่จังหวัด เงียตะนะคะทุกคน ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น โรงแรม โรงแรมหรือว่าเรวกังนะคะ ทุกคนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดู ตอนนี้พาทุกคน มาชมทะเลด้านล่างก่อนนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ทุกคน จุดนี้เนี่ยยังไม่เคยมาเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะอยู่ด้านล่างแล้วก็ถ่ายขึ้นมาข้างบนให้ทุกคนดูนะคะ ว่าจะเป็นโรงแรมออนเซ็นทั้งนั้นเลยนะคะ หรือว่าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่า เรียวกังนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่นะคะ โอ้โห วันนี้ทะเลนิ่งมากเลยนะคะ เนื่องจากแดดดีเนาะทุกคน สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายด้านหน้าให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ทะเล เขาก็ มีที่นั่งให้ทุกคนนั่งดูชมทะเลนะคะ ชมชมวิวสวยๆนะคะ ทุกคนเห็นไหม โอ้โห ทะเลสวยมาก วันนี้ โอ้โห นิ่งมากเลยนะคะ ทุกคน ทะเลวันนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะมีที่นั่งชมวิวทะเลสวยๆนะคะ ทุกคน อือหือ เอาละค่ะทุกคนมาดูด้านหลังเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะจะเป็นโรงแรมทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ หรือว่าเรียวกังนั่นเองนะคะทุกคน ใช่หมดเลยนะคะอันนี้เฉพาะขอบทะเลนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายด้านบนให้ทุกคนดูขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นเยอะกว่านี้อีกนะคะทุกคนนี่ค่ะใช่หมดเลยนะคะทุกคน ที่พักทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นโรงแรมออนเซ็นนะคะทุกคนนี่ค่ะ แต่ละที่ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ยาวไปถึงโน่นเลยนะคะทุกคน จะเป็นโรงแรมหมดเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเราขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะทุกคน จะมีแต่เรียวกังทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนตรงนี้ นะคะ นั่นค่ะยาวไปถึงโน่นเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะคะทุกคน ร้านขายของฝากก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคน พาทุกคน เดินชม อำเภอมุรากามิหรือว่าเซนามินี่นะคะทุกคนนี่เราขึ้นมา ด้านบนแล้วนะคะจากเมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างทะเลนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ใช่ เป็นโรงแรมหมดเลยนะคะหรือว่าเรียวกังนั่นเองนะคะทุกคน นี่ก็คือร้านขายของฝากนะคะทุกคน นี่ค่ะ ด้านหน้าเรานั้นน่ะใช่หมดเลยนะคะทุกคน เป็นโรงแรมหมดเลยนะคะ ก็ออกจากตัวจังหวัดเงียตามาที่อำเภอ มุรากามิหรือว่าเซนามิเนี่ยก็ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะคะทุกคน ไม่ไม่ไกลนะคะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นที่พักริมทางนะคะทุกคน ด้านหน้าแถบนี้ใช่หมดเลย นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปด้านหน้าเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคนด้านหน้าเรานี้เป็นร้านขายของฝากนะคะ เดี๋ยวเรา จะเข้าไปดูสักหน่อยนะคะ ร้านขายของฝากอำเภอ เซนามิเนี่ย ที่มีชื่อเสียงมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนちょっとビデオ撮るも大丈夫ですかはいค่ะทุกคน พาทุกคนมานะ เข้ามานะ ด้านในนะคะทุกคน อ่า一番有名おめなげは何ありありますかตอนนี้เราสอบถามนะคะว่าที่อำเภอ เซนามิหรือมุรากามิเนี่ย ที่ มีชื่อเสียงอะไรนะคะ何ありますか
Green tea、お茶、
ฮะ
お茶、 green tea、
อ๋อคือ
green tea とred tea。
อ๋อ อ่าเป็นพวกชาค่ะทุกคนชาชามุรากามิ นะคะนี่ค่ะ อืม เขาจะจะมีใบชาโชว์ อ๋อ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  อ๋อมัทจะนะคะ นะมัทจะมัทจะมัทจะ อ่า นี่ค่ะทุกคนถ้าเรามามุรากามิหรือว่าเซนามิเนี่ยนะคะที่ขึ้นชื่อมากที่สุดก็คือปลาแซลมอนนะคะแซลมอนเค็มหรือว่าแซลมอนตากแห้งนั่นเองนะคะทุกคนนี่ค่ะ อ่า มีหลากหลาย แบบแห้งก็มีเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะซื้อแบบแบบนี้นะคะเพราะว่าทานเผ็ดอะไรไม่ได้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะซื้อตัวนี้ไป
この辺でご飯食べるとこありますか？
ค่ะ
えーとですね、もうちょっと先にちょっと喫茶店みたいなのがあるんですけど、喫茶店みたいなの
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะซื้อ
歩いて
อ่าแซลมอนเดี๋ยวเราจะทำเป็นข้าวปั้นญี่ปุ่นนะคะทุกคน นะคะ
まで行かないんですけど、
อ่า
セルフセンター。
โอ้โห แล้วก็แบบนี้แบบตากแห้งนะคะทุกคน อันนี้สำหรับเราไปย่างแล้วก็กินแกล้มกับสาเกร้อนๆนะคะทุกคน นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อตัวนี้ไปนะคะทุกคนเป็นอ่า สาเกที่เขาย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เขาก็มาแกะเป็นชิ้นๆอย่างนี้เราก็สามารถเอาไปห่อเป็นข้าวปั้นได้นะคะทุกคน
ค่ะทุกคน
ร้านขายของฝากในจุดนี้นะคะที่จุดที่เราเข้าไปถ่ายคลิปเมื่อกี้นี้นะคะทุกคนเราก็มาดูด้านนอกนี่นะคะเขามีออนเซ็นนะคะทุกคนมีน้ำร้อนโอ้โหไหลน้ำร้อนสามารถต้มไข่ได้เลยทุกคนเห็นไหมเหมือนบ้านเราเลยอะนะคะเหมือนบ้านเราเลยนะคะเนี่ย เออ อาจื้อเลยเหรอบอกร้อนมากเลยทุกคน
これだわ。
เอออ๋อเจ็ดสิบแปดองศา
卵。
เออ
卵。
ร้อนมากเลยนะคะ ทุกคน เราสามารถเอาไข่มาต้มตรงนี้ได้เลยนะคะ เหมือนเมืองไทยเราเลยนะคะ ทุกคน นะคะ โอ้โหแต่เขาทำน่ารักมากอะทุกคน ค่ะ ตอนนี้เราออกจาก ในตัว อำเภอ มุรากามินะคะ ทุกคนที่มี โรงแรมเยอะๆเมื่อกี้นะคะ ทุกคนที่มีเรียวกังเยอะๆเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เราออกมาด้านนอกนะคะ ทุกคนเพื่อจะมาหาที่ทานข้าวนะคะ ทุกคนเราจะไปทานข้าวโน่นค่ะ บนเขาโน่นเลยนะทุกคนเห็นไหม นะคะ เดี๋ยวเรา
三面側だ。
เออ คือแถบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการตกแซลมอนกันนะคะ ทุกคน อ่าเดือนหน้านะคะ เราจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคน นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขาเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะไปทานอาหารนะคะทุกคน
นี่ค่ะทุกคน
เรามาถึงร้านอาหารตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนติดกับทะเลเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่อ่า บนเขานะคะ แล้วก็ มองไป ดูทะเลสวยงามมากนะคะ ทุกคนแล้วก็จุดนี้นะคะ เป็นร้านอาหาร ติดกับทะเลเลยนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะมาทานอาหารตรงนี้นะคะ ทุกคน พาทุกคนเข้าไปด้านในเลยนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนเราอยู่ในร้านอาหารนะคะ แล้วก็ ติดกับทะเลนะคะ ทุกคน มาที่ทะเลก็ต้องทานพวกซาชิมินะคะทุกคนเมนูน่ากินมากเลยนะคะ ซาชิมิ เทมปุระ โอ้ ปลาไหลก็มีนะคะ ทุกคน โอ้เมนูเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา คือช่วงนี้ไม่อยากจะทานดิบอะนะทุกคนเนื่องจากท้องไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ วันนี้เราจะทานเป็นอ่าแซลมอนย่างนะคะทุกคนนะคะมีจะ
คนส่วนสามี
ทานตรงนี้ เซตนี้นะคะโซบะแล้วก็ ไข่ปลาแซลมอนนะคะ ทุกคนแซลมอน โอ้เมนูน่ากินมากนะคะ ทุกคนจริงๆแล้ว เป็นของโปรดเราเลยนะคะอ่า ซาชิมิอ่าเซตเนี่ยนะคะเซตข้าวเนี่ย เนื่องจาก ช่วงนี้อาการไม่ค่อยดีนะคะ ทุกคนแล้วก็ขอกินปลาย่างเนาะอ่า
นี่ค่ะทุกคน
นางสั่งอ่า โซบะเย็นนะคะ แล้วก็ อิคุระนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกอิคุระแต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็ นี่แหละ ไข่ปลาแซลมอนนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็มีไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็มีเครื่องเคียงหลายอย่างนะคะ ก็มีซุปนะคะ เดี๋ยวรอของเราด้วยนะคะปลาย่างหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ
เอาละค่ะทุกคน
มาดูด้วยกันเลยนะคะ ทุกคนอันนี้ปลาย่างนะคะอ่า ปลาแซลมอนย่างนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ ที่เราถ่ายที่ร้านขายของฝากนะคะ ก็เป็นแซลมอนแห้งนะคะ แล้วก็เอามาย่างนะคะ ก็มีเครื่องเคียงก็มีนี่ค่ะ มีไข่ปลาแซลมอนด้วยนะคะ ทุกคน น่ากินมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ